สวัสดีค่ะอยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Ranger ซีซั่นที่ สี่ นั่นเอง กับการเล่นตาม Request อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น PVP ตาม Request นะคะ ซึ่งก็มีน้องๆหลายคน <laughs> Request เข้ามาแบบ Request เข้ามาเยอะมาก Request เข้ามาเยอะมากนะคะ แล้วก็แต่ละคนเนี่ย Request แต่ละอย่างแบบ มันเป็นไปไม่ได้อะแบบ คือถ้าน้อง Request แบบนี้ ก็แพ้แบบไม่ต้องสืบอะแบบแพ้แบบไม่ต้องเล่นดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยพี่ว่านะ อย่างเช่นแบบให้เอาตัว ตัวสามดาวไปเล่นกับ PVP ทั่วไป ก็ไม่ต้องเล่นก็ได้เนาะอย่างงี้ <laughs> เข้าไปแล้วกดยอมแพ้เลยน่าจะดีกว่า <laughs> เพราะยังไงก็ไม่ชนะแน่ๆนะคะ ก็คือสำหรับคนไหนที่ขอมาเนี่ยช่วยดูถึงความเป็นไปได้ด้วยนะคะ ไม่งั้นมันจะไปมันอะไรคะ ดูไปไงก็แพ้นะคะ <laughs> น้องคะ เอาโอเคสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเล่น PVP ตามคำขอของน้องหลายๆคนเลย มีน้องหลายคนมากๆที่ ขออันนี้เข้ามานะคะ ก็คือให้ เล่นกับคนที่มีโคนันดาวสีฟ้า นะคะ ก็มีทางอูมีหลายคน มีมีหลายคนมากๆที่ที่ที่ขอมาแบบนี้นะคะ อย่างเช่นอ่ามีน้องคนไหนบ้างเนี่ย นี่นะคะ มีน้องชื่อ พานุเดชแสงอ่อนหรือเปล่านะคะ บอกว่าเล่น PVP หาคนที่มีจอมโจรคิดโคนันรันไฮบาระต้องมีหนึ่งในสี่ตัวนี้ และทีมพี่อุกูต้องมีแต่ตัวแท้ง ซึ่งพี่อุกูบอกไปแล้วมีแต่ตัวแท้งก็แพ้แน่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่อุกูก็เลือกตัวที่เป็นโคนันละกันนะคะ ก็น้องพานุเดชนะคะ แล้วก็ มีอีกนะ มีน้อง หลายคนที่ที่ขอมาให้เล่นกับโคนันนะคะ นี่อย่างน้องมอสมอสนะคะ บอกว่าตี PVP เลือกหาโคนันสีฟ้าครับ นะก็นี่แหละพี่ก็กำลังจะมาทำให้นะคะ แล้วก็มีใครอีกอะน้องรัชนนท์ สุเมธเหรอ อ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ บอกว่าตี PVP คนที่มีโคนันร่างฟ้านะคะ ก็นี่เลยหลายๆคนนะคะ ขอมาว่าให้หาโคนันดาวสีฟ้า เล่นกับโคนันดาวฟ้า โอเค มา เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราจะมาเล่น PVP หาโคนัน ที่มีดาวสีฟ้าก็คือแปดดาวอัลตร้านั่นเอง ลุยไป โคนันนี่ไงเจอแล้วนะคะ โคนันนะคะ เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบห้าจัดไป PVP ตีโคนันครั้งแรกมาแล้ว ดูสิใครจะออก skill ไปก่อน ฉันใช่ไหม ฉันใช่ไหม ฉันใช่ไหมเมื่อกี้ โคนัน โคนัน โคนันแกอยู่นิ่งๆเลย อยู่นิ่งๆเลย อยู่นิ่งๆนะ เป็นเด็กดีนะคะ <laughs> โคนันแกนิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้ โคนันคะ นิ่งๆไว้ค่ะ เน่ เจอโคนันนี่ ชิลๆ แต่ตัวอื่นนะไม่ชิลนะคะ <laughs> โคนันอาจจะชิลนะ แต่ตัวอื่นนี่ไม่ชิลเลย ตัวอื่น ตัวอื่นโหดมาก ไม่เอาสิ นี่ ต้อง ต้องอมตะไว้ก่อน อมตะไว้ก่อน เขามีทั้งแมวกวักนะคะ แล้วก็มีทั้งโคนัน มีทั้ง แซลลี่แมชชีนด้วย แต่อย่างที่บอกนะว่าถ้ามีแมวกวักเนี่ย พี่กูว่าต้องเล่น ต้องมีตัวที่แบบเพิ่มพลัง อ่า เพิ่มความเร็วในการโจมตีค่ะ ตอนนี้อย่างที่เห็นนะว่าโคนันนี่ไม่ได้ออกมาเลยนะจ๊ะ ไม่ได้ออกมาเลยจ้า โคนันนะจ๊ะ ยิงย้ำไป ตอนนี้ดูด้านหลังได้ ด้านหลังนี่กระเด้ง กระเด้ง กระเด้ง โคนันก็กระเด้งอ่ะ โคนันออกมาไม่ถึงนะ มา นี่แหละ โคนันเป็นไง โคนันคะ กระเด้งอยู่ตรงนั้นแหละลูก ดีมาก แต่แมวนี่อึดจริง คลิปที่แล้วที่เล่นกับแมวนี่ มีความแพ้ มีความแพ้ไปเยอะมากนะคะ แพ้ไปสองต่อสามนะคะ ผลนี้เราแก้ตัว แก้ตัว เราต้องชนะดิ โคนันเนี่ย คลิปโคนันเราต้องชนะ ชัวร์ ชัวร์ โห อึกถึกบึกบึนแล้วกัน แมวมัน <laughs> แมวมันอึดมาก ค่อยๆคืบคลาน ตอนนี้อยู่หน้าบ้านเรียบร้อย หน้าบ้านเรียบร้อย แล้วมันก็ยังไม่พัดนะ เราก็ยังไม่พัดค่ะ ต่างคนต่างยื้อ ยื้อนานมากตอนนี้ ถึงบ้านแล้ว ยื้อจนถึงบ้าน Yes แล้วก็จบกันแบบนี้เลยนะสำหรับ พี วี พี รอบแรก ตามล่าโคนันฟ้าเรียบร้อย เอาชนะไปได้นะคะ ต่อ โคนันฟ้า โคนัน โคนันอยู่ไหน โคนันอยู่ไหนเนี่ย โคนันฮะ นี่ไงเจอโคนันแล้วนะคะ โอ้โห แต่ตัวข้างนอกนี่โหดร้ายมาก จัดไป โคนันดาวฟ้า จัดไปฮะ วิ่ง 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 โอ้มีอันนะ คนนี้มีอัน มีอันนี่ต้องเอา ต้องเอาบราวมา ต้องเอาบราวมาค่ะ เพราะว่าบราวสามารถก๊อปปี้ได้ ต่อเนื่องเลย โคนันเขาอยู่ข้างหลังนะ ตอนนี้ก็กระเด้งอยู่ กระเด้งอยู่ เออ กระเด้งอยู่นะ น้องอันกระเด้งอยู่ตอนนี้ ได้อยู่แหละ ได้อยู่มั้ง เนอะ เอาบราวออกไปค่ะ เจออันนี่ต้องใช้บราวนะ บราวนี่ช่วยมาก๊อป มาก๊อปอัน เราไม่มีไง ฟีดเหรอ ฟีดบ้าง หมดเปล่า หมดไหม หมดทีมเลย โอเค เยี่ยมมาก yes ตามฆ่าโคนันนะคะ ตอนนี้นี่ สองครั้งเอาชนะไปได้ทั้งสองครั้งเลย โคนันเป็นฆาตกรจริงๆแล้วอะ <laughs> นี่เป็นการตามฆ่าโคนัน จัดไป เอาไม่ได้ดูคะแนนเลยนะเนี่ย แพ้ขึ้นมานี่ฮาเลย ตามฆ่าโคนันฮะ ทำไมบราวน์ฉันตายแล้วบราวน์มันไม่ตายหมายความว่าไงเนี่ยฮะ คืออะไร ทำไมบราวน์นางไม่ตายแต่บราวน์ฉันตาย ไม่ยุติธรรมเบย เอ๊ะ แพ้ไม่ได้นะคะคนเนี้ย แพ้นี่ฮาเลยนะ ห้ามแพ้นะคะ คือที่บอกว่าแพ้ไม่ได้เนี่ยไม่ใช่อะไร เพราะว่าคนนี้นี่คะแนนน้อยกว่าเรานะคะ น้อยกว่าเราเยอะมากๆ ซึ่งแบบถ้าแพ้เนี่ย งานงอกเลยอะ งานงอกเลย รีบเลยค่ะ รีบเลย รีบเอาตัวไปโจมตีด่วนด่วนเลยนะจุดนี้ ตัวไหนโจมตีนี่เอาออกไปก่อนเลยอะตอนนี้นะ ถ้าใครเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ แบบว่าต่างคนต่างตัวน้อยๆเนี่ย รีบเอาตัวออกไปก่อนนะ แล้วก็เลือกเฉพาะตัวโจมตีด้วยนะ จะดีมากค่ะ ตัวบัฟนี่เก็บไว้ก่อน ยังไม่ต้องออกไปก็ได้ Yes เป็นไงล่ะ โคนัน รอบสามนะคะ ชนะ Yes เป็นไง นี่ น้องโคนัน โคนัน โคนันแกคือฆาตกรสินะ โคนัน โคนันอยู่ไหน ต้องจับฆาตกร เจอแล้ว โคนันฮะ ไปลุยฮะ โอ้โห โคนันวิ่งวิ่งวิ่งนำหน้ามาเลย โคนัน โคนันวิ่งนำหน้ามาเลยนะ ต้องดวลกันหน่อยแล้ว โคนันฮะ เอาตายไปแล้ว โคนันตายไปแล้วจ้า บอบบางมาก เหมือนบาวฉันอะ แล้วโคนันตัวใหม่มาแล้วนะ วิ่งมาละ เห็นแล้วแวบๆ แต่เราแต่เรา แต่เราคืบคลานมาได้แล้วแหละตอนนี้ แล้วก็ไปขโมยขโมยตัวชาวบ้านเข้ามาด้วยนะเมื่อกี้ เห็นแวบๆ ไม่ใช่ตัวเรา เอาน้องแชมเปญออกไปค่ะ แชมเปญช่วยได้ อันแน่ ชิวๆ จัดไป โดนทุกอย่าง ใส่ทุกอย่าง พิเศษ ใส่ทุกอย่าง มา โคนันอยู่ไหน แกคือฆาตกร <laughs> จริงๆแล้วโคนันเป็นตัวซวยนะ ไปที่ไหนก็มีแต่คนโดนฆ่าตายนะ เรียบร้อยตอนนี้ หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง นะคะ แล้วก็เรามาเล่น พี วี พี ครั้งสุดท้ายกับการจับฆาตกรโคนัน <laughs> จริงแล้วโคนันคือฆาตกรนั่นเอง จับฆาตกรโคนัน ตัวนี้แหละ มา ลุย โคนัน แกคือฆาตกร ไอ้โคนันอยู่ไหนเนี่ย ยังไม่เห็นโคนันเลย โคนันลูก อยู่ไหนเนี่ย ฉันมาเพื่อแกเลยเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย โคนันอยู่ไหน ยังไม่เห็นโคนันเลย เห็นแต่ช้าง เห็นแต่ช้าง ช้างเต็มเบย เอามาแล้วเห็นโคนันแล้ว ไม่ทันได้ออกหรอกโคนันอะไม่ทันได้ออก skill หรอกพูดเลย ตอนนี้ทุกคนน่าจะเห็นช้าง moonwalk นะ <laughs> ช้าง moonwalk ทุกคนเห็นช้าง moonwalk ไหมคะ มีช้าง moonwalk อยู่เมื่อกี้แหละ นี่ช้าง moonwalk ตึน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  เดี๋ยวนี้เขาใช้น้องรันนะเขาคิดใช้น้องรันกันเยอะมาก แต่วิวกูบอกเลยว่าน้องรันเนี่ยก็สู้แชมเปญไม่ได้นะคะ เจอแชมเปญเข้าไปรัวๆเนี่ยก็นิ่งนิ่งนิ่งแบบนี้แหละเนี่ยเห็นไหม น้องรันนี่ต้องแก้เกมด้วยน้องช็อกโก้นะ มา นี่ ได้ได้อยู่ตรงนี้แหละ เดินไปไหนไม่ได้ละอยู่ตรงนี้แหละอะ จนระดับแปดแล้วว่าผลึกอะ โอ้โห นี่ก็อึดไปอีก จบเลยไหมจบเลยไหมปึ๊บ นี่แน่ <laughs> เย้ เอาขึ้นลีกเลย ไดมอนด์ละจ้า เป็นไงบ้างสำหรับวันนี้นะคะ กับการจับฆาตกรโคนันนั่นเอง วันนี้นี่ห้าครั้งเราชนะหมดเลยนะคะสำหรับโคนันดาวฟ้านะเป็นไงเมฟ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ กดให้กำลังใจพี่กูด้วยนะ กดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์พี่กูด้วย เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปหน้ากันต่อไปนะคะสำหรับใครที่อยากจะ request ให้พี่กูทำคลิปอะไร อยากจะ request ให้เล่นเกม Line Ranger แบบไหนนะคะ ไปพิมพ์ได้ใน facebook dot com slash Kukku Channel ได้เลย หรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะคะ แล้วเราจะมาตอบ แล้วเราจะมาเล่นตาม request กัน วันนี้ลูกกูต้องลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม Line Ranger ไปแล้ว